สวัสดีนะครับทุกคนครับ ครั้งนี้ก็กลับมาอีกครั้งกับ Super Sat นะครับผม ครั้งนี้เสียงผมอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า มีอุบิเหตุสักนิดสักหน่อยนะ ก็ ครั้งนี้ก็เลยอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับทุกคน แล้วก็จะมาเล่นเป็นตัวละครนักมายากลนะครับ อยู่ไหนนะ โอเค ตัง พอ
No matter how
ซื้อเลยครับทุกคน นี่โอ้โหจ้า นี่นัก มายากลนะครับทุกคน
No matter how great
ผมว่านักมายากลค่อนข้างดีนะ เพราะว่าเหมือนเวลาไคจูกลายร่างเงี้ย ไม่ใช่กลายพันธุ์หรือกลายร่าง กลายร่าง กลายร่างไม่ใช่กลายพัน ธุ์งง
No matter how great a magician was, they will always practice regularly.
เวลาไคจูกลายร่างนะครับทุกคน เราก็แบบว่า ปึ๊บ เหมือนว่าเสกตัวเองให้กลายเป็นแบบคนล้มอ่ะ แล้วเราก็ไม่ต้องกลัวไคจู ไม่ต้องกลัวใครปาดเลยนะครับ สบาย easy super easy
เปลี่ยนชื่อสักแป๊บ
ผมขอเปลี่ยนชื่อผมเป็น SN ก่อนนะSN เดี๋ยวคีย์บอร์ดผมไม่ขึ้นนะ ทุกคน SN นะ ก็ถ้าอันนี้ก็จะเป็นชื่อจริงๆของผมเลยนะ SN อันนี้ไม่ใช่ชื่อจริง แต่ว่าถ้าทุกคนไปหาใน ตัวนั้นน่ะ ใน element น่ะ element table อะตารางธาตุนะครับทุกคน ทุกคนก็จะรู้แน่ว่าชื่อผมภาษาอังกฤษเขียนว่าอะไร โอเค กิ๊กกิ๊กกิ๊กใครอยากหาก็หานะ ใครไม่อยากหาก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นต้องทำ พี่ครับ ไม่กดหรอครับ <laughs> พี่ครับ พี่ ไม่กดอ่ะ เดี๋ยว เขาไม่กดอะครับทุกคน ฮะ ฮัลโหล อยู่ไหม ทำไมไม่กด อ๋อ กดแล้ว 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 กดแล้วครับทุกคน งงมากครับ โอ้เขามีเอเลี่ยนด้วยนะ ไหนผมได้อะไรเนี่ย อู้อะ อะ ผมกำลังดูของรางวัลเลย โอเค เราน่าจะได้เป็นนักมายากลนะครับทุกคน นักมายากลตัวนี้มันจะออกเป็นตัวลูกเรือนะ ดีดี ค่อนข้างดี ลูกเรือที่ ตายยากนิดหนึ่ง <laughs> สีฟ้ามิ้นท์ดีไหมอ่ะ สีฟ้ามิ้นท์ดีไหมอ่ะ <laughs> โหไปท่าเต้นด้วยเนาะ เราเต้นกับเขาดีกว่า ท่านี้จึ๊บ โอ้ <laughs> เยี่ยม ขอบคุณมากครับว่าเยี่ยม โอ้ ท่านั้นผมมี ท่านั้นผมมี เดี๋ยวนะ ซัวปิดสแนป เราก่อน ซัวปิด นี่ ท่านี้ ท่านี้ อ้าว ผมกำลังหาที่เต้นดีๆเลย อดครับ อดครับทุกคน อัดอยู่ไหมเนี่ย อัดอยู่ อัดอยู่ <laughs> ผมมั่นใจว่าผมอัดอยู่หรือเปล่า มาแล้วเว้ย ลูกเรือ
Wanna see a living person appear out of thin air?
นัก มายากล โอเค ผมว่าน่าจะเอากระบอกน้ำไปไหมกระบอกน้ำผมเลเวล6นะครับทุกคน เวลากดน่าจะ cooldown น้อยลงเยอะเลยแหละ สวัสดี นักมายากลมาแล้ว <laughs> นักมายากลอยู่อย่างกับพ่อมด โอเค โอเค ดีดีเกมนี้มันดี มีหมอเหรอ ไม่รู้ว่ามีใครจูด้วยทุกคน สบายเลยเข้าทางผมเลย <laughs> อีอีอีผมมีตัวนี้ นี่ Shadow Invention ซืบ เอ้ย กระตุก อะ ผมคิดว่าผมโดนปาด ผมบอ ไม่ใช่ <laughs> แต่หมวกเหมือนผมมากเลยทุกคน ทุกคนต้องดู ทุกคนต้องดู เห็นไหม เดี๋ยวขอผมดูก่อน มีหมอเหรอ เห็นไหม หมวกเหมือนกันเปียบ <laughs> หมวกเหมือนเปียบอย่างกันนัดกันมา เมื่อกี้ผมเพิ่งเห็นเหมือนเพิ่งเห็นสีส้มนะ ตอนนี้มีหมอ อ๋อ ใช่ใช่ สุวพิษ สุวพิษสแนป ผมเรียกเขาสั้นสแนปแล้วกัน ข้ามนะ โทนนาม ครีมครีม ผมมาสุวพิษสแนปไว้ก่อน เป็น ผมว่าน่าจะเป็นลูกเรือนะ นักมายากลไปแล้วกัน เอ๊ะ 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 มันมีสองตัวเหรอ เอ๊ะ ทุกคน ข้ามกันแทบทุกคนเลย มีแดงโหวตเป็นฟ้าอยู่คนเดียว ก็ไม่มีใครถูกโหวตออกเลยนะ ผมก็ยังอยู่รอดอยู่ดีนะครับทุกคน ตอนนี้ cooldown skill ผมยังไม่ครบเลยนะทุกคน ผมกะว่าจะโชว์สักหน่อย เนี่ยแหละ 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 เดี๋ยวหาแถวๆนี้แหละ หาแถวสักห้องออกซิเจนก็ดีนะทุกคน โอ้ย เดี๋ยวผมจะไปห้องออกซิเจนนะครับ ไม่ใช่ห้องออกซิเจนดิ ห้องกล้อง นี่ไงทุกคน เห็นไหม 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 ฆ่าตัวตายได้ เห็นไหมล่ะทุกคน แล้วผมคืนชีพได้ คืนชีพแล้ว warp ได้ สุดยอดไหม คุ้มค่าเนาะ เดิน warp ข้ามห้องได้เลยนะครับทุกคน มันดีตรงนี้ได้แหละ ผมชอบ ตัวนี้ผมชอบ ตัวนี้ผมชอบ นำโชคเหมียวเหมียวอย่าปาดผมนะ อ้า โดนแน่เลย <laughs> ผมเพิ่งใช้ skill ตัวนั้นไปด้วย โอเค โอเค ยังดีอยู่ ยังอยู่ดี skill ผมใกล้พร้อมแล้วครับทุกคน โอเค ได้เวลา เอาดีไหมอ่ะ อ่ะ สาม ไม่รู้ ผมกลัว ไม่กล้า อ่ะ พี่ทำไป พี่ทำไป ที่ทูบ้านปึ๊บ เห็นไหม ทุกคน พอไปอยู่ห้องไหนดีอะ ห้องปฏิกรณ์ดีไหม จบแล้วครับ ลาก่อนโลกนี้ คลิปนี้จบแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ